แอนแอนมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน kaeเก๋ Channel นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูแสนจะอร่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ผัดฉ่าปลาดุกย่างนะคะ เพื่อนๆ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆในครอบครัวนะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันค่ะ มาค่ะ เราก็จะมาหั่นมะเขือกันนะคะ ขั้นแรกก็เอาน้ำใส่กระมังนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะคะ เพื่อที่จะแช่มะเขือไม่ให้มันดำนะคะ เพื่อนๆ ละลายให้ทั่วนะคะ ละลายน้ำเกลือ เสร็จแล้วเราจะมาหั่นมะเขือกันนะคะ มะเขือเปราะนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ลูกอ่อนๆ สวยๆ งามๆ เลยค่ะ <laughs> หั่นจุกนะคะ แล้วก็คว่ำไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ผ่าครึ่ง4เสี้ยวนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราหั่นเสร็จเราก็เอามาแช่ไว้ในน้ำเกลือนะคะ ที่เราละลายไว้นะคะ นี่นะคะ อ่อนมากๆเลยค่ะ ตอนนี้น้ำที่เราแช่ไว้เนี่ยนะคะ มันก็ยังไม่ค่อยออกสีเข้มๆเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวสักพักมันจะดำนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เรามาแกะ ปลาดุกย่างนะคะ <laughs> ปลาดุกย่างมันโดนทับมานะคะ บี้ๆแบนๆ <laughs> ฝากก็ซื้อปลาดุกย่างมา เราก็แกะเอาก้างออกให้หมดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำการทอดนะคะ ปลาดุกย่างนะคะ แกะเอาก้างออกให้หมดนะคะ ตามด้วยพริกนะคะ พริก กับ พริกไทยอ่อนนะคะ เราก็หั่นเป็นแบบนี้ไว้นะคะ นี่นะคะ พริกเราก็หั่นเป็นเสี้ยวๆไว้นะคะ พริกแดงพริกเหลืองนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูกระเทียมกับพริกนะคะ เราจะผัดด้วยพริกสดนะคะ นี่นะคะ ปอกกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกสดนะคะ มาค่ะ ต่อมาเราก็จะมาตำพริกกับกระเทียมนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนะคะ ไม่ให้กระเทียมกับพริกมันดิ้นหนีนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะตำให้แหลกๆเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เพราะเราจะผัดด้วยพริกสดนะคะ เพื่อนๆ พอแหลกประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาเด็ดใบโหระพาค่ะ เราใช้ใบโหระพานะคะ พอดีไม่มีใบกะเพรา <laughs> ใช้ใบโหระพา ใช้ตามเหตุการณ์ที่จำเป็นที่มีอยู่นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มันก็กินได้อร่อยเหมือนกันนะคะ นี่นะ ตักพริกใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เพื่อง่ายสะดวกในการทำนะคะ เวลาทำเราก็หยิบไปใส่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดที่มีก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ มะเขือปลาดุกทอดนะคะ ใบกะเพรา เฮ้ย ไม่ใช่ ใบโหระพา <laughs> ตำนะคะ จดรายการตามนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เราจะมาตั้งกระทะนะคะ เราจะมาทำการทอดปลาดุกก่อนนะคะ ปลาดุกที่ย่างเนี่ย เราจะทอดให้กรอบเหลืองก่อนนะคะ เอาพอเหลืองๆนะคะ เพื่อนๆ ให้ไฟแรงแล้วเราก็ พอร้อนจัดแล้วเราก็ใส่ ปลาดุกลงไปนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ ปลาดุกมันชอบ <laughs> กระเด็นกระเดิน <laughs> ประมาณนี้นะคะ พี่เขาไม่ชอบทำนะคะ เขากลัวมันกระเด็น <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราทอดปลาดุกกันก่อนนะคะ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เพื่อนๆแวะเวียนมารับชิมรับชมกันได้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ อย่าลืมแวะเวียนไปชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ก็ปลาดุกตอนนี้นะคะ ก็ทอดมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะตักพักใส่จานไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆพอแล้วนะคะ นี่นะคะ ตักพักใส่จานไว้ก่อนนะคะ หอมน่ากินมากๆค่ะ เหลืองเหลือง น่ากินจริงๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ไปทำได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เราจะมาผัดพริกกันก่อนนะคะ ผัดพริกให้หอมๆเลยนะคะ นี่นะคะ ผัดพริกให้สุกหอมนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสเลยนะคะ เพื่อนๆ ปรุงรสให้สำเร็จเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ซอสซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กระชายนะคะ กระชายหั่นฝอยนะคะ ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ กระชาย1ถ้วยนะคะ ลงไปผัด ให้หอมให้เข้ากันก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ <laughs> เมนูแนะนำนะคะ สนใจไปทำกินกันได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือเลยนะคะ มะเขือเปราะที่เราล้างน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสน้ำมันหอยนะคะ นี่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดมะเขือให้สุกก่อนนะคะ เพื่อนๆ พอเราเสร็จแล้วเราจะยกลงเนี่ย เราถึงจะใส่ อะไรนะ ปลาดุกย่างที่เราทอดไว้นะคะ น้ำมันแห้งก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดพริกให้สุกก่อนนะคะ ผัดมะเขือให้สุกก่อนนะคะ เพื่อนๆ ให้มะเขือพอนิ่มนิดนึง ให้น้ำแกงน้ำ ซอสเนี่ยเข้าไปในมะเขือนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่บ้านก็จะชอบ ที่มันมีน้ำนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่แห้งเกินไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำล้างครกนะคะ <laughs> ล้างครกแล้วก็ตามด้วย อันนี้จะเป็นพริกไทยอ่อนนะคะ เพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ ที่จริงใส่ลงไปผัดพร้อมกับขิงก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ รสชาติก็จะออกเค็มๆหวานๆเผ็ดนะคะ นี่นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้าก่อน ลองชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคแล้วเราจะไม่เติมอะไรแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เขาเรียกอะไรนะ ปลาดุกย่างที่เราทอดไว้1จานนะคะ ลงไปคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยพริกแดงเหลืองนะคะ แล้วก็ใบหัวละใบกะเพรา เอ้ยไม่ใช่ <laughs> หัวละพา โอ้ยพูดผิดพูดถูกนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ คลุกๆพอให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องคนเยอะนะคะ เพราะว่า ปลาดุกเนี่ยเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราปิดไฟกันได้เลยนะคะ เราก็จะมาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ เพื่อนๆ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ผัดฉ่าปลาดุกย่างนะคะ น่ากินจริงๆค่ะ หรือจะเรียกว่าปลาดุกย่างผัดฉ่า ผัดฉ่าปลาดุกย่างอะไรก็ได้นะคะ ใส่มะเขือเปราะไปหน่อยนะคะ น่ากินสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่แนะนำนะคะ ใครสนใจเมนูนี้ก็ลองทำกินกันได้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆมาให้เพื่อนๆได้รับชิมความอร่อยกันนะคะ เป็นกับข้าวง่ายๆนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆที่ละแวะเข้ามารับชมในบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ หากชมไม่ทันชอบนะคะ ลองไปชมคลิปย้อนหลังได้นะคะ เพื่อนๆ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนเก่าใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป แล้วก็ให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ